สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame อยู่ใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้เป็นดัน Infinity เนาะในส่วนของบอสเจ้าตัวโอซิริสนะ วิธีการจัดการนะครับ ก็หลักการเหมือนกันวางระเบิดวาง trap เนาะกระสุนเป็น holy นะครับ ไม่ต้องเคลือบอะไรแล้วเนาะใช้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะใช้เซตนี้ก่อนสลับเป็นเซตเขียวตอนยิง โอเค เริ่มจากการกด skill นี้นะครับเพเทนามาต้านะผมขอปั๊มเลือดเต็มก่อนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวาง trap เหมือนเดิมเนาะแล้วก็สไลด์ออกมานะครับ เดี๋ยวขอวาง trap กดขอกด AGI buff ก่อนนะ อันนี้มันเดินเร็วอยู่แล้วครับ เราวาง trap ไกลๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันมาเองนะฮะอ่าถ้ามันไล่มานะครับ ให้เราออกมาอย่างนี้ ใส่เสื้อแม่มดด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับระเบิดตุ้มนะครับสไลด์ออกไปสไลด์ออกไปครับ จะรำคาญลูกน้องมันหน่อยนะลูกน้องมันแบบ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ลูกน้องมันเร็วมากนะครับ โอเค วาง trap ลากมันมา ตุ้มสไลด์ออก คือมัน ไอตัวเนี้ยมันเร็วต่างจากคลิปที่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะวิ่งเข้าไปหามันได้เลยเนาะ อันนี้พัฒนามาต้านะครับ เหรียญ วาง trap นี่ อ่า มันมาเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา ตุ้มสายออกนะครับ อย่างนี้เลย อืมโอเคลูกน้องมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็อ่ะโหลดเสร็จวาง trap ลากมา วางระเบิดนะครับ สไลด์ออกนี่ตัวนี้จะทำแบบนี้มันจะง่ายกว่าตัวที่แล้วหน่อยตัวที่แล้วเราต้องสไลด์ไปหานะโอซิริสวาง trap ลากมันมาลากมันมา มาดิมาสิตุ้มสไลด์ออก เวลาสไลด์ให้พยายามเฉียงนะฮะตรงเนี้ยสังเกตไหมครับมันจะเฉียงแล้วถ้าใครตรงๆขึ้นบนหรือลงล่างมันจะติดครับถ้าเฉียงไปเฉียงมาจะไม่ค่อยโดนอะไรเนาะอ่าพี่หน้าตาเสร็จ วางกดระเบิดโหไม่ทันโธ่กดดันกดไปก่อนนึกว่ามันจะมาเลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ reload เสร็จก่อนแป๊บนึงไปหน้าตารอไว้โยนเหรียญรอไว้ครับอ่ะวางระเบิดมันไม่โดนอีกแล้วมันดันไล่เบียดก่อนแฮะเอาใหม่นะไม่เป็นไรครับไปหน้าตาโยนเหรียญ วางแถบ มามาระเบิดโอเคได้อันนี้ได้ อีกสักอีกสักเนี่ยอีกสักหน่อยสองหน่อยนะ เป็นได้มอต้าโยนเหรียญเนี่ยรำคาญลูกน้องมันอ่ะมันเร็วมากลูกน้องมันอ่ะ <laughs> วางแถบ ระเบิดโอเค อ่ะทีนี้เราน่าจะยิงได้แล้วครับวิธีวิธีการยิงตัวเนี้ยไม่ยาก อ่าตัวนี้ไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวขอฆ่าลูกน้องมันกัน อ่าผมจะเปลี่ยนเป็นเซต หมวกเขียวแล้วนะเพื่อทำ เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามตลอดเวลานะครับทีนี้กด Eternal Chain กด เอ่อ skill Hot Barrel แต่ว่า Hot Barrel เนี่ยเราจะติดเจ้าตัว Platinum อยู่เราจะถูกไหมครับด้านขวาเห็นไหมรูปโล่เนี่ย เราจะติดอยู่เราจะกด Hot Barrel ไม่ได้ให้เพื่อนๆกดเปลี่ยนลูกกระสุนนะครับเป็นอะไรก็ได้ครับผมเปลี่ยนเป็นเจาะเกาะนะแล้วสลับมาเป็น Holy เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะหายไปนะครับเมื่อกี้แวบๆเนาะแต่แล้วให้เรากดเอาใหม่ครับ Eternal Chain แล้วก็กดโยนเหรียญกด Hot Barrel กดโยนเหรียญนะ โอเคไป เราจะตีที่มุมเฉียงนะครับแล้วก็ไกลที่สุดเท่าที่เราเห็นมันอย่างนี้นะครับไปยิงแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม ตอนนี้ผมหมุนจอไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามันยิงเท่าไหร่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ยิงเข้าประมาณ สามพันเก้าร้อย คีเนาะแล้วก็เบิ้ลก็คูณสองเข้าไปน่าจะ เจ็ดแปดพัน นะ ก็คือคีเบิ้ลนั่นเองนะครับก็ยิงสุดจอพยายามยิงเฉียงนะครับยิงเฉียงนะอย่าไปยิงตรงนะครับเฉียงมันจะไกลที่สุดไง ถ้าตรงมันจะยังไม่ไกลที่สุดนะครับ เห็นไหมจริงๆเลือดครึ่งหนึ่งก็ได้ คือจะมีบอสอยู่สองตัวครับสามตัวครับที่เลือดครึ่งหนึ่งเราก็ยิงได้แล้วนะครับนี่ผมใช้ของกิจกรรมอ่ะลืมไปหน้ากากดินหน้ากากดินลืมถอดจริงๆไม่มีผลครับหน้ากากดินมันแค่ เพิ่มฮิตเพิ่มอะไรเนาะเออไม่จำเป็นครับไม่ต้องก็ได้เนาะอืม มา ยิงไปขออภัยด้วยนะผมลืมถอดแต่จริงๆก็ไม่มีผลครับเพื่อนๆลองเทสได้ไม่มีผลเนาะมีผลแค่เพิ่มฮิต เพราะยังไงเราก็ยิงประมาณยิงเร็วกับติดคีอยู่แล้วครับแล้วก็ยิงไกลเนี่ยมันจะไม่มี เอ จี ไอ up เมื่อกี้เห็นไหมมันไม่มี เอ จี ไอ up เราก็ยิงโดนตลอดเวลานะครับโอเคก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย